ค่ะ ส่วนของ หมูของเรานะคะ ก็ทำแบบง่ายๆนะคะ ก็คือให้เรามาต้มน้ำนะคะ พอน้ำเดือดก็ให้ใส่เกลือลงไปนะคะ หมูจะได้ไม่จืดนะคะ ใครจะใส่น้ำตาลสักนิดก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แต่ป้าเพชรซี่ไม่ใส่นะคะ นี่ค่ะ เพราะน้ำจิ้มเราก็จะมีรสหวานอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่เกลือลงไป อยากให้หมูมีสีสันหน่อยนะคะ ก็นี่ค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยนะคะ เพื่อให้หมูแบบดูไม่สีขาวจืดเกินไปนะคะ เวลาต้มออกมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ให้เอาหมูสามชั้นของเรามาต้มนะคะ ให้สุกนะคะ หรือว่านิ่มตามชอบนะคะ ก็ต้มไปเลยนะคะ สักประมาณ ยี่สิบห้า หรือว่า สามสิบ นาที หรือ สามสิบห้า นาทีแล้วแต่เลยนะคะ แต่ถ้าตุ๋นมากๆเขาก็จะเปื่อยนะคะ นี่ป้าก็จะต้มไปสัก สามสิบ นาทีพอนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาบอกสูตรน้ำจิ้มถั่วตัดไข่เค็มห่อเมี่ยงนะคะ รับรองสูตรนี้นะคะห่อเมี่ยงอร่อยมากเลยนะคะ จะไปห่อกับเมี่ยง กุ้งก็ได้นะคะ เมี่ยงหมูก็ได้ หรือว่าเมี่ยงไก่ก็ได้นะคะ ก็ส่วนผสมก็ไม่เยอะนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะถั่วตัดนะคะ หาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ร้านโชห่วยก็มีนะคะห่อละห้าบาทเองนะคะ ที่ป้าเพชรซี่ซื้อมานะคะ ไข่เค็มหนึ่งลูกนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจำนวนเราจะทำมากทำน้อยนี่สำหรับสองที่นะคะ พริก กระเทียมรากผักชีเนี่ยตามชอบเลยนะคะ วันนี้ไม่กล้าทำเผ็ดมากนะคะ สงสารลุงก็เลยใส่พริกไปนิดนึงนะคะ อันนี้คือนิดแล้วนะคะ น้ำมะนาวตามชอบ น้ำปลานี่แล้วแต่เรากินเค็มกินไม่เค็มนะคะ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลธรรมดา อันนี้เราไม่จำกัดนะคะ แล้วแต่คุณกินหวานไม่หวานนะคะ แล้วก็น้ำต้มสุกนะคะ ก็เอาส่วนผสมนะคะ มาโขลกนะคะ ละเอียดหรือว่าหยาบตามชอบนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แล้วก็เอาพริกกระเทียมรากผักชีมามาโขลกนะคะ ตามชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอานี้นะคะ ถั่วตัดของเราลงมาโขลกนะคะ หยาบหรือว่าละเอียดนี่แล้วแต่แฟนทางบ้านเลยนะคะ เอาที่ชอบเลยนะคะ หมดเลยแล้วกัน ตามชอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วย ไข่เค็มของเรานะคะ โขลกไปเลยก็จะโขลกง่ายนะคะ นี่ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราตามด้วย น้ำต้มสุกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาจะแบบว่า เหนียวหนืดนะคะ มันจะชิมรสยากนะคะ เราต้องทำให้เขา ปรุงง่ายๆนะคะ โดยการใส่นี่นะคะ น้ำต้มสุกของเราลงไป ข้นหรือว่าไม่ข้นนี่ก็จัดไปเลยนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราชิมรสก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งไข่เค็มแล้วก็ถั่วตัดเนาะที่มีรสหวานนะคะ อืม ไม่ค่อยนัว พูดแต่หวานพอแล้ว ป้าคงไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มแล้วแหละ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ผงนัวผงปรุงรสใครจะใส่นะคะก็ใส่ไปนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากกินน้ำปลาก็ใช้เกลือปรุงแทนนะคะ ได้หมดนะคะ ได้หมดเลย คือปรุงรสให้ได้ตามชอบนะคะ อืม อุ้ยพอใส่น้ำมะนาวแล้ว รู้สึกจะเลิศ มาใส่น้ำปลาอีกหน่อยเดียวหมดเลยแล้วกัน นี่นะคะ น่าจะโอแล้วล่ะ แต่เปรี้ยวนี่พอละ นี่ค่ะ โอแล้วแหละ นี่เรียบร้อยนะคะ สูตรน้ำจิ้มถั่วตัดไข่เค็มห่อเมี่ยงของเรา ไปห่อกันเลยค่ะ นี่ค่ะ คิดว่าหมูเราก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเซิร์นแสบจวด จวดน้ำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สูตรน้ำจิ้มถั่วตัดไข่เค็มห่อเมี่ยงของเรานะคะวันนี้เราก็จะห่อหมูสามชั้นนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆเนาะแล้วก็ผักก็มาเป็นภูเขาเลยนะคะ คือวันนี้เราจะเน้นกินผักนะคะ ก็จะมีคาร์โบไฮเดรตนิดนึงนะคะ จากเส้นหมี่ของเรานะคะ ลวกนั่นเองนะคะ ซื้อมาม่าเส้นหมี่ไวๆนะคะ อะไรก็ได้นะคะ เอามาลวกแค่นั้นเองนะคะ โดยไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาต ชิมก่อนนะคะ มาชิมไปด้วยกันค่ะ ชิมจนอ้วนเลยนะคะ <laughs> ชิมบ่อยมากนะ โอเคลุงคริสลุยเลย ฝนตกค่ะวันนี้
ฝนตก all day.
เออฝนตกค่ะ พายุเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็ โอเค อ่ะ ให้ลุงคริสชิมก่อนแล้วกัน
Ah, peppermint. Carbohydrates. A little bit.
ลุงคริสชิมกัน
Mm.
หมูสามชั้นลุงชิดชอบอยู่แล้วนะคะ
Mm.
โอเคเราห่อมั่ง
Mm, it's good.
อือฮึ
Mm, the sauce อร่อยมาก
<laughs> เออ
Wow. Mm.
ชิมซอสกัน
Mm. Ooh.
อืม ใส่พริก
The sauce with the ah, ไข่เค็ม
อือฮึ
amazing. Mm.
หมูก็นุ่มๆหมู นุ่มดีมากเลย ทำในงานปาร์ตี้ กินกับครอบครัวกับเพื่อนได้หมดเลยนะคะเนี่ย
Mm. อร่อย
อร่อยไหม
Mm. อร่อยเวอร์
ฝรั่งบอกอร่อยเวอร์ เวอร์วัง เราก็ไปที่นามาค่ะ นั่นแหละตอนเช้านะคะ ฝนมันตกนี้แหละค่ะเราก็เลยไปเช็คหลังคา ดูไปแล้วเนาะคลิปอะของเมื่อวานนะคะ กลับมาก็เลยมาทำ เมนูนี้ไม่ได้ทำให้ลุงกิน นานแล้ว แต่อยากกินชีส ป้าเพชซี่กับอยากกินชีสนะคะ ชีสฟองดู ฟองดูชีส ตรงหน้าป้าคือผักตรงหน้าลุงคือหมู อร่อยไหม
อร่อยมาก It's really good.
With ไข่เค็มนี่โอเคเลยใช่ไหม
Mm.
With ไข่เค็ม and no have ไข่เค็มดีมากเลยนะคะ
Good idea. Mm.
ลองนะใครใครยังไม่เคยลองนะคะ
Mm. It's really good. Mm-hmm.
สูตรนี้นะคะ
Mm-hmm.
ลองดูนะคะ
Mm.
แนะนำเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ค่อยมีคนทำเนาะลองทำดูนะคะ
Mm-hmm. With ไข่เค็ม
อืม ไข่เค็มอ่ะ ไข่แดงมันจะมันจะมันๆอยู่แล้วไงคะ
Mm-hmm.
มาบวกกับถั่ว ใครไม่มีถั่ว ถั่วตัดก็ใช้ถั่ว ถั่วลิสงคั่วเอานะคะ แนะนำเลยอร่อยมาก คิดห่อใหญ่เลยค่ะ ปกติลุงคิดไม่ค่อยกินผักนะคะ
Mm-hmm.
อืม มอทิชชู่ไหม
You tell me yesterday your grandmama worry about the, the water in the rice field. She can.
ใช่ค่ะ
It's now okay? Yeah.
ใช่ ก็คลิปผม yesterday ไงที่บีไปเคลียร์
Mm-hmm.
water แล้ว
Mm.
ไม่ใหญ่แกไปกลัวน้ำมันล้นมันเอ่อนะคะ ฝนมันดีค่ะ มันหน้าหน้านี้เนาะฝนจะดีมากเลยนะคะ
Mm.
ลุงคิดจะชอบผักกาดขาวมากกว่าเลยเนี่ยผักกาดขาวอยู่ข้างล่างนี้ดู ก็ไปเคลียร์แล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็ไปเช็คบ้าน บ้านของเราก็อย่างที่อธิบายไปในคลิปเมื่อวานนั่นแหละค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็รอรอแบบของห้องน้ำก่อนเขาก็จะได้สั่งกระเบื้องทีเดียวนะคะเขาก็จะได้ตีราคามาให้เราทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ จะได้จบอร่อยมากเลยค่ะน้ำจิ้มอันเนี้ยกลมกล่อมมาก
Mm-hmm. Confirm.
อืม
Mm.
เนี่ยผักกาดอันนี้อร่อยนะลุง
Mm-hmm. Very good.
อืม เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นผักกาดกรอบทำสลัดได้เลย
Yeah, yeah.
มันไม่ขม
Mm-hmm.
นี่ เบบี้มันเนี่ยให้ลุง คือผักมันเป็นเมี่ยงเนาะ เห็นลุงอร่อยก็เลยไม่ค่อยอยากจะนั่นนะคะ โอเค ให้ห่อให้ไหม I can make for you or you want to make
No, I do myself.
แต่เมี่ยงเนี่ยต้องห่อเองนะคะ เพราะว่าเราจะได้ใส่ผักที่เราชอบ อันไหนไม่ชอบเราก็ไม่ใส่ ลุงคริสบอกว่า ไปที่นาทีไร all the time when you go to see we house you more love แกบอกแก
Every time.
แกทุกครั้งที่ไปไปบ้านที่นานะคะ แกมีความแบบว่าเหมือนผูกพันแล้วก็มีความรักบ้านหลังนี้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยค่ะ มันมันเป็นบ้านที่เราสร้างเองนะคะ มันก็เลย มันก็เลย connect เหมือนกับมันผูกพัน
I love is so quiet.
อืม
Mm-hmm.
เห็นตอนที่ป้าถ่ายวิวหน้าต่างไหม What that we uh, English call the window Para
Panorama window.
Paranormal
The panorama window.
Panorama
Pan panorama window. Yeah.
Panorama
Mm-hmm.
Panorama นะคะ
Yeah. Panorama.
เป็นเหมือนอ่าหน้าต่างดูวิวอย่างเงี้ยค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะแถวนั้นนะคะ นกจะเยอะ เสียงนกเสียง มันอยู่กับธรรมชาติเนาะ พวกนานาป้านะคะ เห็นไหมที่อ่ะเขาอ่าเวลามากินอะไรกับเราอย่างนั้นนะคะ เขาไม่ใช่คนมีเงินนะคะ เขาเขาไม่มีเงินแม้แต่ในธนาคารจะฝากถึงหลักอะไรด้วยซ้ำแต่เขามีความสุขมาก มีความสุขเนาะเนาะ we we นาเตียยูเตียอะไรเนี่ย them ไม่ได้ big เงิน money people นะ but them happy
But happy from the inside.
ใช่ เขามีความสุขอะค่ะ
Mm-hmm.
เขาไม่ต้องมาอยู่ในเมืองแข่งแย่งอะไรกับใครเลยนะคะ เขาหากินกับธรรมชาติ นี่แหละค่ะคือความสุขที่แท้จริง เขาแบบเหมือนอยู่แบบเขา
Mm.
อืมโทรศัพท์เขาก็แบบว่าไม่มีใช้กันนะคะ บางคนเนี่ยไม่มีเลย แต่เขาทุกครั้งเห็นเขาพวกเขาไหมคะเขามีแต่ยิ้มเขามีความสุขกันอะ
Real happiness always comes from the heart,
มัน อื ม มันมันสุขทางใจ
never and never from the outside.
ไม่ใช่จากเทคโนโลยีหรือว่าจากของแพงอะไรเลยนะคะ นี่แหละคือความสุขจากข้างในโดยแท้
Mm.
Many people, many people think, oh, when I buy this car, I'm happy.
อืม
Oh, when I have this house, I'm happy.
อืม
Oh, when I have this girlfriend or this boyfriend, I'm happy.
อืม
But when have, still not happy.
ใช่
Because you have to be happy always in the moment.
ใช่มันต้องมีความสุขจากใจจริงๆ
It's important.
ไม่ใช่จากสิ่งที่หลอกลวงตาอะไรอย่างเงี้ย
Mm-hmm.
นั่นแหละ
Mm-hmm.
คือสุขที่แท้จริงคือสุขทางใจ และอยู่กับธรรมชาติคุณจะมีความสุขแน่นอน และ when you stay with the natural or ธรรมชาติ
When yes, and when you stay with people that you love, that you like, that you can laugh together,
ใช่ ใช่
this is really, really happiness.
ใช่ค่ะ
Mm.
แบบไม่ต้องใส่หน้ากากหากันนะคะอันนั้นแหละคือความสุขแท้จริงนะคะ
Mm-hmm.
เห็นได้จากพวกนานาของของของป้านะคะ ที่เขามาเห็นไหมทุกครั้งที่ถ่ายพวกเขา บางทีเขาไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินนะคะเขาก็จะมาขอจากแม่ป้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่ป้าก็จะช่วยเหลือตลอด แต่ทำไมพวกเขามีความสุข อืม มีความสุขเขาอยู่กับธรรมชาติตัดหญ้าหาหญ้าแถวนั้นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเข้าไปเขามีความสุข กับทำงานในห้องแอร์นั่งโต๊ะดีๆนะคะ แต่เครียด
Um,
อืม แต่พ
yes.
วกน้าป้ากับ มีความสุข
Or good food.
อืม
Good food can make you very happy
ใช่
in the moment.
แล้วลุงคิดบอกว่าอาหารอร่อยจะทำให้คุณมีความสุขนะครับอาหารบำบัดอันนั้นธรรมชาติบำบัดอันนี้บำบัด
Bombap.
<laughs> บำบัดบำบัดไม่ใช่บำบัดบำบัด
Mm.
ธรรมชาติบำบัดอาหารบำบัด
อาหารบำบัด
music บำบัด music อย่างเงี้ย can make you good too แต่ไม่ใช่ rock and roll นะ ไม่ใช่แบงแบ งแบง
But rock and roll make me happy.
แต่ลุงคิดเขาชอบ rock and roll ค่ะ Morning I not see you open rock and roll.
In the morning.
เออ I see you
You want that? You want that?
ไม่
Tomorrow morning, six, six o'clock, I'll open rock and roll for you.
<laughs> ลองทำดูนะคะทำทำให้คุณพ่อคุณแม่กินก็ได้นะคะ หรือว่าทำให้ลูกให้หลานกินนะคะ มันไม่เผ็ด ถ้าเรากินเผ็ดแล้วก็นี่ค่ะ เอาพริกมาเสริมแบบป้านี่ค่ะเอามาเสริมได้ อร่อยทำทำอ่าไม่ต้องเผ็ดนะคะ ถ้าทำเผ็ดแล้วมันทำให้คนอื่นกินยาก ถ้าสูตรนี้นะทำแบบนี้กินง่ายดี
Oh. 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 Oh no.
ยำโซดาก็เหนื่อยไงนอนอยู่ข้างนอกค่ะ ไปนามา นางล่าเริงค่ะ นี่ค่ะโซดาก็นอนฟังสายฝนค่ะ เปิดประตูให้เข้ามาก็ไม่เข้ามาค่ะ แต่ที่นาก็ให้กินไก่ไปแล้วนางขอกินไก่อะไก่ย่าง พอดีมันเป็นช่วงอ่ะเขาคอค่ะ คอไก่อะค่ะ แล้วก็ตูดไก่นะคะ เขาไม่ได้หมักอะไรนะคะ มันจืดมากเลยนะคะ ก็เลยเออให้นางกิน นี่นางก็หลับค่ะ เปิดประตูให้เข้าบ้านก็ไม่ยอมเข้า เอาแล้วทำไมเช็คขาอย่างนี้ นี่นะคะโซดาก็นอนอย่างนี้
วันนี้ลุงคริสปิดคลิป คนเดียว วันนี้นะครับสองคนกิน หมูสามชั้น กับน้ำจิ้มใส่ไข่เค็ม แล้วก็มี เอ่อ คาร์โบไฮเดรตเอ่อ ลืมชื่ออะไร เอ่อมีผักบก a lot และ อร่อยมากมาก เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ Bye bye. Thank you for watching.